อัปเดตครั้งใหญ่ของ Diablo2 Resurrected ที่เพื่อนๆเนี่ยก็ได้รับประโยชน์ ก็ผมเพชรนะวันนี้ก็จะอยู่ในรายการเพชรกยอนิว EP ที่ 3 เนาะโดยนี้เราก็จะมาพูดถึงข่าวที่ทาง Blizzard เนี่ยได้ประกาศออกมานะว่าตัว PTR ในรอบนี้เนี่ยมีไอเทมสำคัญอยู่ไอเทมหนึ่งนั่นคือ SUNDERED CHARMS โดยตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไง ดียังไงมีประโยชน์ยังไง ทั้งฝั่งผู้เล่นของสากลของกลุ่มไทยแล้วก็ตัวผมเนี่ยมองว่ามันดีหรือมันร้ายยังไง ไปกันแต่ก่อนอื่น เมาส์ตัวดีๆ ราคาไม่แรงสักตัวหนึ่ง แต่ไม่รู้จะจัดอะไร วันนี้ผมแนะนำ Razer Viper Mini 1,019 บาท จัดด้วยนะ อุตส่าห์แนะนำของดีแล้วนะ อ่ะก่อนที่เราจะไปดูว่าไอเทมเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง คุณสมบัติเป็นอย่างไร เราเดี๋ยวมาคุยกันก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยไอเทมที่ใช้ในการลบ immune ก็จะมีอยู่ 3 อย่างก็คือ ไอเทม Infinity ซึ่งเป็นไอเทม Rune Word 2 ก็คือสกิลไล่ Lower Resist 3 ก็คือ Aura Conviction ของ Paladin นะเนาะ โดยการใช้ไอเทมพวกนี้เวลาเราใช้มันจะไม่เกิดผลเอฟเฟกมา เราก็จะไม่โดนลดอะไรด้วยเนาะแต่เมื่อเราใช้ไอเทม Sundered Charm เนี่ยแน่นอนว่ามันลบ immune ได้ แต่ตัวผู้ใช้เนี่ยก็จะต้องโดนลบ immune ตามนั้นด้วย โดยไอเทม Sundered Charm เนี่ยก็จะมีอยู่ 6 ประเภทเนาะ โดยประเภทแรกเนี่ยก็คือ Bone Break ไอตรงนี้ก็จะลบ immune ที่เป็น Physical เนาะลงมา 25% อันต่อไปก็คือ The Black Cliff ไอตรงนี้ก็จะลบ immune ที่เป็น Magic Immune เนาะลง 50% ต่อไป Flame Lip ตรงนี้ก็จะลบ immune ที่เป็นไฟเนาะลงมา 75% ต่อไป The Crack of the Heaven ไอตรงนี้เนี่ยก็จะลบ immune ธาตุไฟฟ้าเนาะลงมา 75% โอ้โห ต่อไปเนี่ยเราก็ไม่ต้องดูเลยนะว่ามันลดธาตุอะไร Cool Rapture ไอตรงนี้ก็จะลด immune ธาตุน้ำแข็งลงมาเนาะ 75% ต่อไปอันสุดท้าย The Rotting Fissure เนาะ โดยตรงนี้เนี่ยก็จะลด immune ธาตุพิษลงมา 75% เนาะ ต่อไปเรามาดูกันว่าไอเทมเนี่ยมันระยะการใช้งานเนี่ยเป็นยังไง มาดูกันว่ามันลบ immune ได้ไกลขนาดไหนนะ เดี๋ยวมาเช็คกันก่อนว่า monster เนี่ยมัน immune ธาตุไฟไหม ดูดีๆตัวโคไฟนะ immune ธาตุไฟนะ โอเค เราหนีมันก่อน นี้ ก็จะเห็นเนาะ เดี๋ยวเอาไอเทมเนี่ยเข้ามาใส่นะ โอ เคลองดูระยะห่าง เกือบทั้งหน้าจอเนาะ คือเราใส่เนี่ยแล้วก็เรามาอยู่ใน map เนาะ คือทั้งหน้าจอเนี่ย มันก็จะลบ immune ธาตุนั้นไปเลยเว้ย เราเช็คเพื่อความชัวร์อีกสักตัวหนึ่ง นี่ไฟดุกเนาะเดี๋ยวลองดูนะสังเกตดีๆ โอ้โหลบเกือบทั้งหน้าจอ อ่ะจบไป ต่อไปมาดูกันว่าเราจะหาไอเทม Sundered Charm เนี่ยได้จากที่ไหนเนาะ โดยเราหาได้จาก Terror Zone เนาะโดย Terror Zone เนี่ยผมได้อธิบายไปแล้วว่ามันเป็นยังไงแต่ผมจะเกริ่นให้นิดนึงโดย Terror Zone เนี่ยก็จะเป็นโหมดใหม่เนาะที่ทาง Blizzard เนี่ยได้อัปเดตเข้ามาเนาะโดย monster ใน Terror Zone เนี่ยก็จะโหดขึ้นเนาะทีนี้เนี่ยวิธีการหาก็คือเราเข้าไปใน Terror Zone ถูกไหมแล้วเราเข้าไปฆ่ามอนที่เป็นบอสที่มีชื่อสีทองครับแล้วก็ชื่อที่เป็นสี หลากสีเนาะโดยพวกนี้แหละมันจะอยู่กันเป็นกลุ่มแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะชอบอยู่ตรงกลางเว้ยและเวลามันตายเนี่ยมันจะอาจเป็น Frost Nova ไม่ก็ตัวแตกตาย ต่อไปเนี่ยเรามาดูกันนะว่าไอเทม Sundered Charm เนี่ยมันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียไงบ้างเนาะจากทั้งในกลุ่มสากลกลุ่มไทย แล้วก็ตัวผมเนี่ยได้วิเคราะห์เนาะ 1. เปิดโอกาสให้ตัวละครอื่นเนี่ยได้เกิดบ้าง ยกตัวอย่างเช่น Sorceress สาย Blizzard เนาะ โดยธาตุน้ำแข็งเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากเนาะแต่ฟาร์มได้ไม่เกือบทุกจุดในเกมเพราะว่า immune ธาตุน้ำแข็งในเกมเนี่ยพอมาช่วง heal นะโอ้โห monster เนี่ยแม่ง immune ธาตุน้ำแข็งเยอะมาก ทำให้ถึงแม้ว่ามี lower resist มี conviction มี infinity แล้วเนี่ยบางทีก็ยังลบไม่หมดเว้ย เมื่อลบไม่หมดก็ไม่สามารถที่จะ skill เข้าได้ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยการมีไอเทมนี้เข้ามาก็จะช่วยทำให้ สายที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมกลับมาได้รับความนิยมมากขึ้นเนาะ ไฟดุกกลับมาได้รับความนิยมมากขึ้นกว่าเดิม โดยเมื่อก่อนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมในระดับหนึ่งเนาะแต่ใน patch นี้เนี่ยเมื่อมีตัว Flame Rift เข้ามาหน้าที่ลบ immune ธาตุไฟเนี่ยโอ้ ไฟดุกเนี่ย แรง skill แรงนะแต่เฮ้ย พอมาขึ้นเป็น heal เนี่ย immune ไฟเนี่ยค่อนข้างที่เยอะ แล้วทำให้ skill ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เนาะถึงแม้ว่าจะมีไอเทม Infinity หรืออะไรต่างๆก็ตามเนี่ยดังนั้นเนี่ยการมีไอเทมนี้ขึ้นมาจะช่วยให้ไฟดุกเนี่ยโหดมากยิ่งขึ้นเนาะ skill ก็สวยด้วยนะ3เนี่ยทหารเมือง3เนี่ยก็จะมีที่ยืนมากขึ้นเนาะเพราะว่าไอเทม Infinity เนี่ยมันจำกัดว่าจะต้องใช้ได้กับทหารเมือง2อย่างเดียวถูกไหมทีนี้เนี่ยเมือง3เนี่ยโหไม่พูดตามตรงว่าไม่มีประโยชน์เลยแต่ว่าพอมีไอเทมนี้ขึ้นมาเนาะก็ ทำให้ตัวละครเนี่ย มีอะไรมากขึ้นเนาะทหารก็ใช้ได้หลากหลายมากขึ้นอาจจะใช้เป็น เมือง1ก็ได้หรือว่าเมือง3ก็ได้เนาะ แล้วก็เพราะว่าเขาเพิ่ง buff เมือง5ไปทีนี้เนี่ยเมือง3ก็ drop ไปเขาก็เลยเพิ่มตรงนี้มามั้งเนาะ 4 หายากนิดนึงเนาะโดยการหาไอเทม Sundered Charm เนี่ยก็ต้องหาใน Terror Zone ถูกไหมและทีนี้เนี่ยในช่วงที่เราขึ้น hill แรกๆถูกไหมเรายังไม่สามารถไปทุก act ได้เว้ยเพราะว่าบางทีเราอาจจะติดที่ว่า monster เนี่ยมี immune ธาตุที่เราเล่น ทำให้แบบบางทีเราอาจจะติดปัญหาที่เราจะไป Terror Zone ตรงนั้นเพื่อ drop ไอเทมนี้อีก 5 แม้จะเข้า Terror Zone แล้วแต่ ในการที่เราเข้าเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราเข้าไปแล้วมันก็จะ drop เลยนะเว้ยเราก็ต้องฟาร์มเราก็ต้องหาเราก็ต้องลุ้นอีกว่ามันจะได้ Sundered Charm อันนั้นไหม ก็ทำใจไว้หน่อยนะ 6 ถือสักคนแล้วให้คนเปิดออร่าให้โดยออร่าเนี่ยก็จะใช้เป็นออร่า Salvation เนาะโดยออร่า Salvation เนี่ยก็จะเพิ่ม resist ต่างๆให้กับตัวผู้เล่นแล้วก็ปาร์ตี้เนาะโดย Salvation เนี่ยก็จะเป็นรูปประมาณนี้โดยจะอยู่ในตัวละครของ Paladin เนาะเป็น skill หนึ่ง ซึ่ง สมมุติเราให้สักคนในทีมเนี่ยถือ Sundered Charm ทั้งหมดเลย แล้วก็ทีนี้เนี่ยก็ให้ Paladin เปิดออร่า Salvation เนาะเพื่อที่จะให้ตัวละครที่ถือเนี่ยมีการธาตุเพิ่มมากขึ้นหรือจะ ให้คนนี้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยยืนอย่างเดียวแล้วก็ให้ Paladin เนี่ยเปิดออร่า Conviction นั่นเพิ่มไปด้วยเลยโอ้โหทีนี้ลบ immune ทุกอย่างเลย ทุกตัวละครทุกสายก็จะสามารถบรรทมบันเทิงอัด skill ใส่มอนได้เนาะ อาจมีค่าแกว่งเนาะ โดยตัวทดลองเนี่ยมันจะลบ immune ลงไปถึง 95% เนาะแต่เมื่อมันเปิด leader ขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีค่าแกว่งต่างๆเช่นสมมุติมันอาจจะตันที่ 95 เนาะลดลงมาแต่มันอาจจะมีเช่น roll ระหว่าง 70 ถึง 95 เนาะเมื่อเรา drop เนี่ยบางทีอาจจะได้เป็น 95 เลยหรือ 80 หรือ 70มันก็จะมีค่าแกว่งตรงเนี้ยเนาะมาให้ผู้เล่นเนี่ยได้แบบเฮ้ยโอ้ drop มาแล้ว เฮ้ยบางทีอาจจะยังไม่ได้แบบ roll สูงๆอาจจะได้ต่ำลงมาเนาะอะไรประมาณนี้ ในส่วนข้อ8เนาะข้อสุดท้ายเนี่ย ไอเทม Infinity เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นเนาะ เพื่อนๆลองคิดดูว่ามี Sundered Charm 6 อันในตัวละครหนึ่งเลยโอ้โหไอเทม Infinity เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นเลยทหารรับจ้างเนี่ยอาจจะไปใช้เมืองอื่นไปเลยเนาะอาจจะใช้เป็น Barbarian ก็ได้ของ Act 5อาจจะใช้เป็นนักเวททหารของเมือง3เนาะหรืออาจจะใช้เป็นนักธนูเลยก็คือ จะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ทหารรับจ้างของเมือง2อีก ต่อไปในส่วนสุดท้ายเนาะผมมองว่าไอเทมเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไอเทมที่ดีแล้วก็เหมาะกับเพื่อนๆมากเลยบางทีเนี่ยเราอาจจะ ไม่มี budget ในการหาไอเทม Infinity ก็ได้แต่ถ้า drop ไอเทมนี้ขึ้นมาอุ้ย ก็จะประหยัดตังค์ไปได้เยอะเลยนะเราก็ค่อนข้างที่จะ ดึงให้คนเล่นหน้าใหม่เนี่ยเข้ามาได้มากขึ้นแล้วก็เข้าใจ การเล่นของเกมเนี่ยมากขึ้นเนาะเพราะว่าการขึ้นมา heal แล้วเจอ monster immune เนี่ย เป็นปัญหาสำหรับผู้เล่นใหม่มากๆแล้วบางทีคนพอจัดการไม่ได้เนี่ยก็จะเลิกเล่นเกมนี้ไปเนาะทีเนี้ยทางผู้พัฒนาก็คงน่าจะเล็งเห็นตรงจุดนี้เนาะแล้วก็ว่าเฮ้ยมันลองทำให้มันง่ายดูไหมแต่ มันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งว่าคือถ้าเรามีไอเทมนี้แล้ว สมมุติลบ immune ธาตุไฟใช่ไหมตัวเราก็ต้องลบ immune ธาตุไฟไปด้วยทีนี้เนี่ยจะเข้า concept ที่ว่าเปิดก่อนได้เปรียบเนาะ โอเคครับคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้เนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังสนใจที่จะเล่นเกมนี้อยู่หรืออาจจะรออะไรบางอย่างและคนที่เล่นมาแล้วก็ยังติดปัญหาการมี immune ธาตุต่างๆเนาะที่ทำให้ ไม่สามารถฆ่า monster ได้นะครับ และถ้าใครมี ทักษะดีๆไอเดียดีมุมดีๆต่างๆที่เกี่ยวกับไอเทมนี้แล้วก็ patch ที่กำลังจะมาเนาะว่าเฮ้ยมันน่าจะมีมุมอะไรดีๆกว่านี้นะสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เนาะเพราะว่าเฮ้ยไอเดียของเพื่อนๆเนี่ยแม่ง เป็นอะไรที่ดีมากเนาะมันจะได้ต่อยอดกันไปมาก็จะได้เก่งเนาะเพราะผู้เล่นไทยเนี่ยแม่งก็เก่งไม่แพ้ต่างชาติเลย โอเคครับก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เนาะที่ทิปมี อ่ะก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดทริคดีๆเพื่อนๆลุยครับนักรบในฟ้าแลมทุกคน